จัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีครับกับปั๊มลมสำหรับงานอู่รถยนต์นะครับผมงานพ่นสีนะครับงาน car care นะครับผมรวมไปถึงงานรถจักรยานยนต์นะครับแนะนำรุ่นนี้เลยครับนี่ครับเป็นรุ่นท็อปของทางร้านเรานะครับผมนำมาจัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีครับรอบสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้ายนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับขนาดสามลิตรนะครับหัวสูบนะครับให้มาเป็นหัวระบบวาล์วแท้นะครับผม TA หกสิบห้า นะครับกรองเหล็กสามตัวนะครับนี่ครับมอเตอร์ขนาดสี่แรงนะครับผมและที่สำคัญนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่ามอเตอร์รุ่นนี้นะครับใช้งานไฟบ้านนะครับผมไม่กระชากแน่นอนนะครับผมมาพร้อมกับตัว magnetic connector นะครับกันไฟตกไฟกระชากครับผมเนี่ยครับครบชุดเลยนะครับ บอลวาล์วนะผมก็ให้มาขนาดใหญ่นะครับสี่หุ่นนะครับนำไปต่อสายลมขนาดใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับลูกค้าดูคลิปนี้จบทักแชทมานะครับผมลดเหลือนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะผมเพียงพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาใต้คลิปนะครับผมแอดมินจะติดต่อกลับไปนะครับและรอรับของภายในสามวันนะครับผมเนี่ยครับรอรับของหน้าบ้านได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับลูกค้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับเดินทางเข้ามาดูของที่ร้านได้เลยนะครับร้านพระรามสองของเรานะครับผมอยู่ที่ถนนเอกชัยบางบอนนะครับผมโทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับผมลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับผมนี่ครับได้ถังลมถังใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับหนึ่งถังนะครับผมของแถมอีกสี่รายการนะครับและยังไม่พอนะครับรับประกันหัวสูบให้อีกหนึ่งปีเต็มนะครับรุ่นนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับลดราคาล็อตสุดท้ายส่งท้ายปีนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเก็บปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมสามลิตรครับนี่ครับรุ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ